สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพูดถึงการที่จัดหนักคล็อปตำหนิการทำหน้าที่ของเทียนี่หลายจังหวะที่ค้านสายตา jeken klopp กุนซือของลิเวอร์พูลได้ออกมาวิจารณ์การทำงานของ paul tierny ผู้ตัดสินในเกมที่ทีมของเขาบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังมีหลายจังหวะที่ค้านสายตา โดยในเกมดังกล่าวมีหลายจังหวะที่เทียนี่ตัดสินแบบตรงข้ามกับความรู้สึกของแฟนบอลทั้งสองฝั่ง ทำให้หลังจบเกม คล็อปจึงออกมาตั้งคำถามและวิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสินรายนี้ว่า เกมอาจแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ด้วยการตัดสินที่สำคัญสองครั้งในเกมในครึ่งแรก ผมไม่มีปัญหากับผู้ตัดสินคนใดเลย ยกเว้นเพียงกับคุณ นั่นก็คือ paul tierny เท่านั้น ผมไม่รู้จริงๆว่าปัญหาของเขาคืออะไร ผมไม่มีความคิดเห็น ผมไม่มีปัญหา คุณแค่ต้องการผู้ตัดสินที่เป็นกลาง ซึ่งเห็นสถานการณ์และตัดสินพวกเขาไม่ใช่ความคิดเห็น นอกจากนั้น คล็อปยังพูดถึงจังหวะสกัดอย่างหนักของเคนใส่โรเบิร์ตสันว่าสมควรอย่างยิ่งกับใบแดง ไม่ใช่เพียงแค่แจกใบเหลืองเท่านั้น จังหวะนั้นต้องเป็นใบแดงอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเท้าของแอดดี้ยังคงอยู่บนพื้น ก็ต้องหักอย่างแน่นอน ส่วนในจังหวะที่โชต้าถูกชนล้มในขอบเขตโทษ แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้กับหงส์แดง คล็อปก็ได้ออกมาเผยว่าเทียนี่บอกว่าโชต้าหยุดเล่นโดยเจตนา เพราะเขาต้องการโดนทำฟาวล์ หากคุณได้ดูย้อนหลัง นั่นเป็นมุมมองที่พิเศษมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ